สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้คุณนุชจะมาสอนเด็กๆในหน่วย หนูน้อยปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า นะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ วันนี้คุณนุชก็มีเพลงล้างมือนะคะ มาฝากเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆนะคะ ลองจินตนาการแล้วก็ทำท่าทางประกอบเพลงนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำท่าทางประกอบเพลง แล้วก็ร้องเพลงล้างมือกันนะคะ เด็กๆค่ะ
จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่ อน ใช้เจลก่อน ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อนจะปลอดภัย
อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ ตาม หก ขั้นตอนง่ายๆ อย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะคะ
เมื่อกี้นะคะเด็กๆได้เคลื่อนไหวประกอบเพลงล้างมือแล้วใช่ไหมคะ ในบทเพลงนะคะก็ได้กล่าวถึงการล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อช่วยป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งที่เราได้เรียนรู้มาก็คือโรคโควิด สิบเก้า เกิดจากเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ซึ่งเชื้อนี้นะคะก็จะกระจายอยู่รอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นตามโต๊ะตามเก้าอี้นะคะ หรือสถานที่ต่างๆนะคะ เด็กๆก็จะต้องเรียนรู้แล้วก็รู้จักวิธีป้องกันนะคะ วิธีง่ายๆสำหรับเด็กๆก็คือการสวมหน้ากากอนามัยนะคะ เวลาออกจากบ้านหรือเวลาที่ไปตามสถานที่ต่างๆนะคะ เพราะว่าเชื้อโรคชนิดนี้นะคะ จะแพร่กระจายอยู่รอบๆตัวเรา ดังนั้นนะคะ เรามาเรียนรู้กันนะคะว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะ เด็กๆค่ะ
โควิด สิบเก้า เป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งเพิ่งพบในมนุษย์เป็นครั้งแรกในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เชื้อนี้ติดต่อจากคนสู่คน โดยผ่านละอองฝอยที่เกิดขึ้นเมื่อผู้ติดเชื้อพูด ไอหรือจาม ละอองฝอยเหล่านี้สามารถที่จะกระจายไปและเข้าไปทางปากหรือจมูกของคนที่อยู่ใกล้ๆได้ละอองฝอยเหล่านี้มีน้ำหนักเกินกว่าที่จะล่องลอยไปได้ไกลในอากาศ โดยจะลอยไปได้ไกลประมาณ หนึ่ง เมตร และตกลงบนพื้นผิวอย่างรวดเร็ว นี่คือเหตุผลที่ทำให้การแพร่กระจายจากคนสู่คนส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับคนใกล้ชิด ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนว่าเชื้อไวรัสจะสามารถมีชีวิตรอดอยู่บนพื้นผิวได้นานแค่ไหน ดังนั้นจึงควรทำความสะอาดพื้นผิวเป็นประจำ โดยเฉพาะในบริเวณโดยรอบที่ใกล้เคียงกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มือเป็นอวัยวะที่สัมผัสกับพื้นผิวจำนวนมาก ซึ่งสามารถปนเปื้อนกับไวรัสได้ คุณจึงควรหลีกเลี่ยงนำมือมาสัมผัสตา จมูก หรือปาก เพราะมือที่ปนเปื้อนสามารถนำไวรัสจากพื้นผิวมาสู่ตัวคุณได้ เมื่อไอหรือจาม ให้ยกมุมข้อศอกปิดปากและจมูก หรือใช้กระดาษชำระที่ใช้แล้วทิ้ง กระดาษชำระที่ใช้แล้วให้ทิ้งลงถังขยะทันที วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการป้องกันการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า คือการทำความสะอาดมือของคุณบ่อยๆ ด้วยการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจล หรือล้างมือด้วยน้ำและสบู่ วิธีนี้จะช่วยกำจัดไวรัสที่ปนเปื้อนอยู่บนมือของคุณได้ รักษาสุขภาพและช่วยป้องกันการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า กันนะคะ
เมื่อกี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนาแล้วนะคะ ซึ่งเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ เมื่อเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ แพร่กระจายนะคะ ก็จะทำให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า นะคะ โรคโควิด สิบเก้า นะคะ เป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เชื้อนี้นะคะจะติดต่อจากคนสู่คนผ่านละอองฝอย ซึ่งถ้าเมื่อผู้ติดเชื้อนะคะ พูดหรือไอหรือจามนะคะ ละอองฝอยก็จะกระจายแล้วก็ไปเข้าปากของคนที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ดังนั้นนะคะ วิธีง่ายๆนะคะ ที่เราจะป้องกันได้ก็คือการสวมหน้ากากอนามัยนะคะ เด็กๆค่ะ และเด็กๆนะคะ อย่าลืมเด็กๆจะต้องดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการล้างมือ หรือล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ แล้ววันนี้คุณนุชก็มีเกมการนับจำนวนเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ และก็ให้เด็กๆจับคู่ตัวเลขนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ลองมาสังเกตเกมแล้วก็มาฝึกเล่นเกมชุดนี้กันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นเกมชุดนี้กันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบใบงานชุดนี้ขึ้นมานะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเกมการนับโควิดนะคะ เด็กๆลองมาฝึกนับจำนวนโควิดในรูปภาพนะคะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะคะ เด็กๆลองดูนะคะ ตรงนี้นะคะ เด็กๆลองฝึกอ่านตามนะคะ หกอาราบิก หกไทย หออกกหก แปดอาราบิก แปดไทย ปอแอดอแปด สิบอาราบิก สิบไทย สออิบอสิบ สิบสองอาราบิก สิบสองไทย สออิบอสิบ สอองอสอง สิบสอง สิบสี่อาราบิก สิบสี่ไทย สออิบอสิบ สออีสี่ไม่เอกสี่ สิบสี่ ต่อไปนะคะ สิบหก อาราบิก สิบหก ไทย สออีบอสิบ หออกอหก สิบหก ต่อไป สิบแปด อาราบิก สิบแปด ไทย สออีบอสิบ ปอแอดอแปด สิบแปด ยี่สิบ อาราบิก ยี่สิบ ไทย ยออียีไม่เอกยี่ สออีบอสิบ ยี่สิบ ยี่สิบสอง อาราบิก ยี่สิบสอง ไทย ยออียีไม่เอกยี่ สออีบอสิบ สอองอสอง ยี่สิบสอง ต่อไปนะคะ ยี่สิบสี่ อาราบิก ยี่สิบสี่ ไทย ยออียีไม่เอกยี่ สออีบอสิบ สออีสีไม่เอกสี่ ยี่สิบสี่ เดี๋ยวเรานะคะมาเล่นเกมกันนะคะ ให้เด็กๆนับจำนวนนะคะในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ในรูปนี้นะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้มีจำนวนไวรัสโคโรนานะคะ หก ตัวนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะนำเลข หก อาราบิก หก ไทย และหอกหก มาเติมด้านหลังนะคะ โดยให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์คือกาวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ ทากาวนะคะ บริเวณด้านหลัง แบบนี้นะคะเด็กๆค่ะ แล้วเด็กๆก็นำไปติดแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นเลขไทยนะคะ เด็กๆก็ทากาวเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปติดต่อนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ หออกกหก ก็ทากาวนะคะ และนำไปติดแบบนี้ค่ะ ภาพนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆลองนับภาพที่สองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ภาพนี้นะคะ มีจำนวนไวรัสโคโรนาแปดตัวนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะนำเลขแปดนะคะ มาติดนะคะ เด็กๆก็ทากาวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นำไปติดแบบนี้นะคะ ต่อไปช่องต่อไปนะคะ เป็นเลขไทยนะคะ เด็กๆก็หยิบเลขแปดไทยนะคะ แล้วก็ทากาวนะคะ แล้วก็นำไปติด แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ แปด เป็นตัวหนังสือนะคะ ปอแอดอแปด นะคะ ก็ทากาวเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นำไปติดค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ และที่เหลือนะคะ เด็กๆลองฝึกนับจำนวนแล้วเด็กๆลองฝึกทำนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำด้านหลังด้วยนะคะ ทำทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็นำงานใส่ถุง Learning Bag นะคะ มาส่งในวันจันทร์เหมือนกันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบใบงานชุดนี้ขึ้นมานะคะ เด็กๆเขียนชื่อนะคะ นามสกุลนะคะ และชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง นะคะ ภาพนี้นะคะคือภาพการแพร่ระบาดของ โรคโควิด สิบเก้า นะคะ เมื่อผู้ป่วยนะคะ มีอาการหนักนะคะ เชื้อไวรัสโคโรนานะคะ เด็กๆค่ะ จะลงไปสู่ปอดตรงนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะ คุณนุชก็จะมาพาเด็กๆหยดสีตรงบริเวณปอด แต่ก่อนที่เราจะหยดสีตรงบริเวณปอด เด็กๆสังเกตตรงส่วนนี้นะคะ คือส่วนของลำตัวคนนะคะ ให้เด็กๆระบายสีนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีครีมแล้วนะคะ เด็กๆจะได้ ภาพแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆได้ภาพแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหยดสีตรงนี้กันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเด็กๆไปเตรียมสีน้ำและเคาน์เตอร์บัตรกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำใบงานกันนะคะ เด็กๆค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบสีนะคะ วันนี้เราจะเลือกใช้สี แดงนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องผสมสีก่อนนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ เอาสีแดงนะคะ มาใส่ในจานสีแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราจะใช้สี เขียวนะคะ ที่บ้านเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆมีเคาน์เตอร์บัตรนะคะ เด็กๆก็สามารถไปหยิบมานะคะ จะได้ ไม่ผสมสีเลอะเทอะนะคะ แล้วก็ผสมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กอาจจะใส่ฝาน้ำแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ผสมสีน้ำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วเด็กๆก็คนแบบนี้นะคะ คนให้สีน้ำนะคะ ละลายนะคะ นี่นะคะ คนให้สีน้ำละลายนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ สีเขียวเราก็คนให้สีน้ำละลายนะคะ ถ้าสีไม่เข้มเด็กๆก็สามารถเติมเข้าไปอีกได้นะคะ เด็กๆค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เด็กๆค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ปิดฝาให้เรียบร้อย ก็จะได้แบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เด็กๆก็นะคะนำมาจุ่มลงไปที่ปอดนะคะ จุ่มไปแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะสมมุติว่าตรงนี้นะคะเป็นเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ เด็กๆสามารถนะคะจุ่มได้ตามที่เด็กๆต้องการเลยนะคะ เมื่อเชื้อมันลงปอดนะคะ ก็จะเป็นอันตรายนะคะ เด็กๆก็จุ่มไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะทำใบงานเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมให้คะแนนตัวเองนะคะ หนึ่งดาว สองดาว หรือสามดาวนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้คะแนนเด็กๆด้วยนะคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่จะให้คะแนนผลงานชิ้นนี้ของหนู หนึ่งดาว สองดาว หรือสามดาวดีนะคะ แล้วเด็กๆก็นำใบงานชุดนี้นะคะ ใส่ถุง Learning Bag นะคะ แล้วก็นำมาส่งในวันจันทร์นะคะ เด็กๆค่ะ วันนี้ครูนุชก็หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้ในเรื่องการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ฉะนั้นเด็กๆนะคะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆจะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ เวลาที่เด็กๆจะออกนอกบ้าน เด็กๆก็จะต้องใส่แมสทุกครั้งนะคะ และอย่าลืมว่าเด็กๆจะต้องหมั่นล้างมือล้างเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ และเวลาที่เด็กๆทานอาหารนะคะ เด็กๆก็ต้องรู้จักระมัดระวังในเรื่องของการทานด้วยนะคะ แล้ววันนี้คุณนุชก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ